สวัสดีค่ะวันนี้เราเอฟต้นไม้มาอีกแล้วนะคะหนึ่งต้นนะคะ ได้รับแล้ววันนี้ จะแกะกล่องให้ท่านได้รับชมด้วยนะคะว่าวันนี้เราเอฟต้นอะไรมานะคะ มาจากที่ไหนอย่างไร นะคะ และนี่คือต้นไม้ที่เราแกะกล่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ สวยไหมคะต้นไม้ บอนสีต้นนี้คือ ท้าวรำไพค่ะ เป็นท้าวรำไพที่เราสั่ง มาจากสวนในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนค่ะถึงวันนี้พอดีนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ไม่ถึงสองวันดีนะคะ ก็อยู่ใกล้ นิดเดียวนะคะถึงบ้านเราแล้วเรียบร้อย มา แกะกล่องออกมาแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ สวยสดใส สวยทุกใบนะคะ นับดูแล้วก็มีทั้งหมดเก้าใบค่ะ แข็งแรงทุกใบนะคะ เดินทางมาจากสวนจังหวัด เดินทางมาจากสวนในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะท้าวรำไพต้นนี้สวยสดใสนะคะ สวยไหมคะ ท้าวรำไพค่ะ นี่คือต้นไม้ที่เราแกะกล่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นต้นบอนสีค่ะที่เรา เอฟมาจาก สวนใน จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ บอนสี ต้นนี้มีชื่อว่าท้าวรำไพนะคะที่เราเอฟมา ไว้เลี้ยงบ้านที่ที่บ้านเราค่ะ เขาเดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรีได้ ระยะเวลาประมาณสักสองหนึ่งถึงสองวันนะคะ ก็ถึงบ้านเราเรียบร้อยค่ะ ก็แกะกล่องแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ สีสันสดใสค่ะสวยงามนะคะ ท้าวรำไพค่ะ สีสันสดใสมีทั้งหมด เก้าใบนะคะแต่ละใบก็ แข็งแรงดีทุกใบเลยนะคะ เราก็มีความ ดีใจค่ะที่เขาเดินทางมาด้วย ความปลอดภัย ถึงบ้านเราโดยสวัสดิภาพนะคะท้าวรำไพตัวนี้ มาลุ้นมาเชียร์ ด้วยนะคะว่าเราจะเลี้ยงบอนสีต้นนี้ ได้เติบโตสวยงามขนาดไหนนะคะ มาฝากลุ้นฝากเชียร์ไปด้วยกันค่ะ ท้าวรำไพค่ะว่า ต่อไปมาอยู่บ้านเราแล้วแล้วเขาจะ เติบโตหรือไม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ